หลายๆท่านก็ตามเจ้าเพชรป่าจิกอยู่นะครับ ผมเอาไปตี นะครับ4ยกนะครับ4ยกนะฮะ เนื่องจากว่า เดี๋ยวจะเล่าถึงเจ้าเพชรป่าจิกนะครับล่าสุดตัวที่ผมนำเข้ามา 15,000 เนี่ยนะครับ นะฮะ หลายคนอยากฟังเอา ตอนไหนดีเอาตอนไปซื้อไหม ตอนไปซื้อแล้วก็มาอยู่ที่ผมตี นะครับ ไม่มีอะไรมากหรอกครับ บางทีเราก็ อยากลองดูนะครับอยากลองดูทุกอย่างมันต้องลอง นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเห็นไก่แล้วผมเห็นซุ้มฟาร์มแล้วนะครับ ผมก็มองว่า ไม่รู้นะผมว่า ก่อน บางคนบางที่เนี่ยเขาก็จะมองว่าเอ๊ะไก่มันอยู่ในซุ้มฟาร์มเล็กๆเองเก่งเท่านี้เหรอมันจะเป็นไก่ตีแพงได้เหรออะไรอย่างงี้นะครับ บางคนก็จะมองแบบนั้นนะครับ นะเพชรป่าจิกเนี่ยผมก็เห็นนะครับผมก็เห็นไก่เห็นซุ้มเห็นฟาร์มแหละนะครับแต่ผมไม่ได้มองว่าคุณซุ้มอะไร นะครับผมมองว่าไก่ตัวนี้มันตีแล้วผมชอบ แค่นั้นเองนะฮะ สำหรับเจ้าป่าจิกนะครับมันตีแล้วผมก็ชอบแค่นั้นเองผมก็อยากได้ นะฮะ อยากได้แล้วก็ เอามาเลี้ยงนี่แหละนะครับแล้วผมก็ไปสืบสาวไล่ประวัติแล้วนะครับ เจ้าป่าจิกเนี่ยแต่ผมไม่ได้ถามสายเลือดเลยนะครับผมไม่ได้ถามเลยว่า เนี่ย ลูกใครพ่อไหนแม่ไหนยังไม่ได้ถามเขาเลยนะยังไม่ได้ถามเขาเลยนะครับผมก็ชอบของผมก็เอามา อย่างนี้แหละนะครับซื้อมา 15,000 นะครับผมมองแค่ว่า คิดง่ายๆนะครับทุกครั้งที่ซื้อไก่เนี่ยนะอย่างน้อยๆเราก็ได้อุดหนุน นะครับอุดหนุน ซุ้มฟาร์มเล็กๆนะครับ อุดหนุนคนที่ชื่นชอบไก่ บางคนซื้อไก่มา1,000เอามาเตะชนะในชมรมใน บอลป่าในชมรมอะไรเงี้ยนะครับชนะเที่ยว2เที่ยวเงี้ยก็ได้ขาย 5,000 6,000 ก็ดีใจ ก็เหมือนทำกำไรไปในตัวระหว่างที่ทำงานไปด้วย นะครับผมน้องๆเขาก็ขับรถส่งของ นะครับผมขับรถส่งของอะไรทำงานส่งของในโรงงานอะไรนี่นะครับ แต่เขาก็ชอบไก่นะครับ เจ้าป่าจิก ผมก็ไปถามเรื่องราวประวัติมาแล้วนะครับก็ ชนะ ยกเดียวมา4ครั้งนะครับ ชนะยกเดียวมา4ครั้งผมก็ดูในคลิปแล้วแหละมันมีคลิปครั้งที่4ให้ดูครั้งเดียว คลิปเดียวนะครับแล้วก็ดูมาประมาณ 3-4 นาทีนะครับ นะใครอยากจะดูอยากจะชมนะครับที่ผมพูดเนี่ยป่าจิกคือตัวไหนยังไงเข้าไปในกลุ่มอยู่หน้า TikTok ครับ กดลิงก์ปุ๊บท่านจะเจอกลุ่มผมเพียบเลยอยู่นั่นนะจะเข้ากลุ่ม1กลุ่ม2กลุ่ม3กลุ่ม4เข้าได้หมดเลยนะครับกลุ่มไหนยังไม่เตรียมเข้าไปเลยครับผมมีอยู่3กลุ่ม นะครับแล้วก็ ผมจะมีตลาดไก่ให้ด้วยนะครับนะ เข้าไปในตลาดไปขายไก่ไปซื้อไก่ในตลาดก็ได้ครับผมมีตลาดไก่ชนเป็นของรวมให้ด้วยนะครับสามารถลงได้ทุกสายพันธุ์เลย นะต่อที่ป่าจิกครับนี่ไหลไปเรื่อยเล่าไปเรื่อยเนี่ย นะฮะ4ไฟ 4ตัวชนะไก่มา4ตัวยกเดียว ผมว่ามันไม่ฟุกแหละอันดับแรก นะครับ อันดับ2ผมก็ไปซื้อมาผมก็ไปสืบสาวราวเรื่องมานะครับ ก็ปรากฏว่า ก็ไปได้ตัวมานะครับก็ไปเอาแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ FC ได้ชมกันใน TikTok ก็ผมก็ลง อยู่นะครับ ผมก็เอามาตี แต่ทีนี้เนี่ย เอามาตีเนี่ยก็คือไก่มันชนะ ไก่มันเขาคือไก่มันชนะมา4ตัวเนี่ยมันก็ตีไก่มา4ไก่แล้วนะครับ ก่อนที่มันจะไปตีชนะ4ครั้งเนี่ยมันก็คงได้ปั้มได้ซ้อมมาในซุ้มในฟาร์มน้องเขานะครับ ผมประเมินดูแล้วว่าไก่มันน่าจะตี3ยกได้ นะครับ เพราะว่าถ้าจะเอาออกจากนอกบ้านไปตี2ยกนี่มันก็กระไรอยู่ ไก่มันก็ตีไก่ชนะมา4ตัวแล้วก็เลยเอาไปตี3ยก นะครับ นะ ไปตี3ยก แต่บังเอิญนะฮะวันนั้นผมเปรียบ นะ ผมเปรียบ ได้ดีกว่า นิดหนึ่ง ได้สูงกว่าได้ใหญ่กว่านิดนึง นะครับ แต่ คู่ต่อสู้เนี่ย เขาจะดูกันกล้านนิดนึงนะครับกันกล้านก็คือหมายความว่า เขาน่าจะตีแต่เขาอาจจะไม่ได้ชนะไวเหมือนเรา นะครับไอ้ผมเนี่ยชนะยกเดียวมา4ครั้งไอ้เขาเนี่ยไม่น่าจะชนะยกเดียวมาหรอก ดูแล้วเนี่ยกันกล้านน่าจะชนะอัน2หรืออัน3ขึ้นไปแล้วก็จะได้สู้กัน คือเขาจะดีกว่าในเรื่องของความแข็งแรง นะครับ คลิปมีในกลุ่มอยู่หน้า TikTok ไปดูได้นะครับย้อนดูย้อนลงลึกๆพอเข้าไปในกลุ่มแล้วย้อนดูข้างบนนะครับไหลไหลไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมาเดี๋ยวก็เจอคลิปนะครับ นะ คลิปผมลงทุกยกเลยนะครับ4ตี3ยกแต่ ตอนเปรียบเนี่ย อ่านเกมแล้วว่า คู่ต่อสู้เนี่ย เขาบอกเขาจะตี4ยก เรารู้แล้วถ้าเขาบอกเขาจะตี4ยกส่วนเรานะบอกที่จะตี3ยก เริ่มก็ไม่เหมือนกันแล้วเราเริ่มแบบ เราอยากตี3แต่เขาอยากตี4ทีนี้เรารู้สึกว่าเรามันใหญ่กว่า มันดีอิ่มกว่าเดือยก็ยาวกว่านะ เดือยเนี่ยปกติต้องปิด6 กับ3นะครับของเรา6ของเขา3นี่เรือผมยาว6รอบเลยนะ แต่วันนั้นนะของเขาปิดให้4เราปิด6แต่เขาขอตี4ยก นะครับ ก็อ่ะ4ยก4ยกก็4ยกนะครับกลับกลายเป็นว่าเราไปพลาดตรงนั้นแหละนิดนึงนะครับว่า คือเราไม่ได้ละเอียดขนาดแบบว่า คือถ้าเป็นไฟเป็นล้านน่ะผมก็ไม่ตีนะ เอาง่ายๆว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจจะไปตี4ยกเนี่ยถ้าเขาชวน5ยกเนี่ยไม่เอา4ก็คือ4นะครับผมการวางแผนนี่คือต้องละเอียด นะครับแต่วันนั้นผมก็ไปตี4ยกนะไอ้ เจ้าป่าจิกเนี่ย นะครับ เรามองแค่ว่าถ้า3ยกเนี่ยถ้าเราตีเขาไม่ออกเราก็เสมอกลับบ้าน เราไม่ได้มองว่า ชนะแน่นอนอะไรอย่างนี้นะครับ แต่วันนั้นเนี่ยพอเขาชวน4แล้วเราได้ต่อมาอีกรอบหนึ่งแล้วเราได้อิ่มกว่าได้หลายอย่างกว่าเขาเยอะเลย นะครับที่สำคัญเราก็ชนะได้เร็วด้วย แต่ทีนี้เนี่ย เขาจะกล้านนิดนึงเราก็ลุ้นเราละทีนี้เพราะว่าเดือยเขาก็อายุเราดีกว่า อายุดีกว่าตัวใหญ่กว่ายาวกว่า นะครับ อายุดีกว่าใหญ่กว่ายาวกว่าสูงกว่า นะ ผิวก็ได้ดีกว่าอีกนะครับ มันได้อย่างเดียวเลยนะฮะ ของเรามีแต่ได้ นิ่มอย่างเดียวของเรา นิ่มคือชนะยกเดียวมาไง4ครั้งของเขาหนักก้านมากก้านมากด้วยนะครับสังเกตดูผมสังเกตดูหน้ามัน จะโดนตีมาเยอะแล้วขนหัวก็จะแบบ นะฮะเหมือนทรงผมนี่แหละขนหัวมันอย่างนี้แหละไปแล้วก็จะหมดแล้วนะครับ นะฮะ นั่นแหละนะครับพอตีปุ๊บยกแรก ปล่อยเข้า เขาต่อมา 2-1 5 นาทีแรก5 นาทีหลังเราต่อคืน 2-1 เหมือนกัน แล้วไปช่วงปลายยกนะครับ ช่วงปลายยก ก็เสมอกันเหมือนในเหมือนกันหมดยกแรกยก2มาก็เหมือนเดิม นะเขาต่อต้นยก ช่วงปลายยกเรามาช่วงกลางยกเรามาต่อ คืนนะครับ 2-1 3-1 ประมาณนี้ไม่เกินกันนะครับสลับกันต่อสลับกันลอง นะครับ หมดไป2ยกยก3เข้ามานะครับ ยก3เข้ามาเราเป็นต่อละทีนี้ นะเหมือนก็เห็นแข้งมันอยู่เนาะนะเราเป็นต่อแล้วนะครับเป็นต่ออยู่ เป็นต่อมาตั้งแต่ต้นๆเลยนะครับเป็นต่อเป็นต่อเป็นต่อมาจนถึงจะปลายยกเนี่ยเราเป็นต่อถึง 3-1 3-1 4-1 เลยนะครับ แล้วไปพีคปลายยกนิดนึงปั๊บกลับมาเหมือนไอ้เหมือนกันนะครับยก3เราก็นี้เรารู้ตัวแล้วว่ายก4เนี่ยเราไม่มีแรงจะตีแล้วไงนะครับ พอถึงยก4มาปั๊บจริงๆยก4เราไม่ปรารถนาหรอก ผมคิดแค่ว่า3 ยกนี่ก็ต้องเก็บมันได้ละอ่ะประมาณนั้นต้องเก็บเขาได้แหละอ่ะ ประมาณนั้นนี่แหละครับความประมาทตรงนี้เราก็เอาไปเป็นบทเรียนนะผมก็จะไปเป็นบทเรียนนะครับพอยก4มาปุ๊บเป็นเขาเลยทีนี้นะครับเป็นเขาต่อเลยนะครับ2-1 3-1นะครับไปละเรื่อยๆละนะครับไอเราก็ยืนไปยืนมาเอาผมก็ลุ้นอย่างเดียวว่าไม่ต้องชนะเขาหรอกเสมอให้ได้พอนะครับผม นะ สุดท้ายก็เสมอมาได้นะครับ ยังสู้ดีปกติไม่มีอะไรนะครับก็เป็นรองเขานะ ก็เสมอมาได้นะครับแล้วก็น่าจะคิดว่าน่าจะแข็งแล้วล่ะ4 ยกแล้วก็มันก็ได้รู้ใจมันด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งเราก็ได้ประสบการณ์ด้วยในการ เตรียมคำว่ายกเนี่ยเราอย่าพลาดตรงนี้ นะครับผมแต่ทุกอย่างผมเปรียบมาได้ดีหมดเลยนะแต่ไก่เรามันนิ่มออกจากบ้านถ้ามันไม่นิ่มผมก็คงไม่ไปที่ชมรมหรอกผมก็คงไปลึกกว่านั้น อะไรอย่างนี้นะครับ นี่คือเจ้าโอ้โหสวัสดี162ท่านนะครับ นี่คือเจ้าป่าจิกนะครับเป็นประสบการณ์นะครับให้ทุกๆท่าน นะครับ